เหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกกับเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกเหรียญไหนมีราคารับซื้อเหรียญไหนไม่มีราคารับซื้อเหรียญไหนแพงเหรียญไหนถูกคลิปนี้มีคำตอบครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเราติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาให้ข้อมูลความรู้รวมถึงการประกาศรับซื้อนะครับ ในสองเหรียญนี้เนี่ยเป็นสองเหรียญที่ มีคนเข้าใจผิดกันมากที่สุดนะครับและมีคนส่งเข้ามาหาผมบ่อยมากๆนะครับ แต่สองเหรียญเนี้ยผมรับซื้อเหรียญไหนและเหรียญไหนผมรับซื้อเท่าไหร่เดี๋ยวมารับชมไปพร้อมๆกันนะครับ ก็เหรียญห้าปีสี่หกกับเหรียญสิบปีสี่หกเนี่ยเพื่อนๆเห็นความต่างของทั้งสองเหรียญไหมครับอ่ะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้อยู่แล้วนะถ้าใครรู้อยู่แล้วอุบไว้ก่อนนะแต่หลายๆคนเนี่ยผมเชื่อว่าไม่รู้นะครับเพราะว่าส่งกันมาขายเต็มเลยนะครับเพราะว่าสองเหรียญเนี้ยมีเหรียญหนึ่งที่ผมประกาศรับซื้อและประกาศไปหลายคลิปแล้วด้วยนะครับแต่ปัจจุบันก็ยังมีคนส่งมาผิดอยู่ดีนะครับ ซึ่งผมบอกก่อนผมให้ข้อมูลเหรียญสิบปีสี่หกก่อนเหรียญสิบปีสี่หกเนี่ยปัจจุบันเป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิตค่อนข้างเยอะราคาเนี่ย ก็ยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับเหรียญสิบปีสี่หกนะครับมาตรฐานของเหรียญจะเป็นอย่างนี้ดูนะครับพระเศียรหันขึ้นเห็นไหมครับถ้าเราพลิกข้างนะครับปึ๊บเห็นไหมครับ นี่ด้านหลังหันลงเห็นไหมครับอ่าหรือที่เขาเรียกกันว่าเหรียญสิบปีสี่หกเนี่ยถ้าเป็นบล็อกพระเศียรกลับแบบนี้นะครับและสภาพผ่านการใช้งานปัจจุบันมีราคาสิบบาทเท่าหน้าเหรียญเลยครับอ่าเดี๋ยวผมส่องกับกระจกให้ดู นี่เห็นไหมครับด้านพระเศียรหันขึ้นแบบนี้ส่วนด้านก้อยหันลงแบบนี้เขาเรียกว่าเหรียญสิบปีสี่หกบล็อกพระเศียรกลับเหรียญแบบนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยถ้าสภาพที่ผ่านการใช้งานเนี่ยก็ราคาสิบบาทนะครับ เพราะว่าเหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิตที่สูงมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยที่เหรียญธรรมดาจะมีราคาแพงขนาดนั้นนะครับส่วนเหรียญนี้นะครับเหรียญห้าบาทปีสี่หกเพื่อนๆดูนะครับ พระเศียรหันขึ้นเหมือนกันดูนะพลิกข้างปึ๊บเห็นไหมครับ อันนี้เป็น ด้านก้อยหันลงแล้วดูนะครับ นี่อันนี้เป็นเหรียญห้าบาทปีสี่หกแบบบล็อกพระเศียรกลับแต่เหรียญห้าบาทปีสี่หกแบบนี้ ปัจจุบันนะครับมีราคาซื้อขายอยู่ที่สามร้อยถึงสี่ร้อยบาทนะครับทางร้านเรายังรับซื้ออยู่นะครับซึ่งผมประกาศไปหลายคลิปมากๆเพราะว่าเหรียญนี้เนี่ยมีจำนวนการผลิตเพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญเท่านั้นนะครับอันนี้ผมจำไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่านะแต่ว่าประมาณแสนแปดกว่าๆเนี่ยแหละนะครับซึ่ง ผมบอกไปแทบทุกคลิปเลยว่าผมรับซื้อเหรียญห้าปีสี่หกนะครับแต่คนก็ชอบส่งมามากเลยนะครับส่งมาเยอะเกินไปหน่อยนะครับก็คือเหรียญสิบปีสี่หกถามว่ารับไหมแล้วก็ถามมันเยอะมากๆนะครับคือถ้าส่งมาเฉยๆเนี่ยผมไม่อยากจะอะไรมากมายนะครับเพราะว่าวันหนึ่งคนส่งมาเยอะอยู่แล้วแต่บางคนเนี่ยคนที่ส่งมาผิดเนี่ยบางคนมาโวยวายมาเกรียนนะครับดังนั้นเนี่ยจึงต้องทำคลิปนี้ออกมาให้เห็นเลยว่าเหรียญห้ากับเหรียญสิบความต่างมันต่างกันเยอะนะเพื่อนๆดูนะครับ อ่ะความต่างข้อที่หนึ่งนะครับของเหรียญห้าบาทดูนะ เหรียญห้าบาทครับเป็นเลขคี่นะครับเหรียญสิบบาทเป็นเลขคู่นะครับข้อแรกเลยนี่ผมสอนทีละจุดเลยนะจุดที่สองนะครับเหรียญห้าบาทเป็นเลขตัวเดียวโดดๆเห็นไหมครับ ส่วนเหรียญสิบบาทเป็นเลขสองตัวเห็นไหมครับ ข้อที่สามนะครับเหรียญห้าบาทจะเป็นขอบเก้าเหลี่ยมนะครับไม่เชื่อนับได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเห็นไหมครับส่วนเหรียญสิบบาทครับจะเป็นเหรียญวงกลม เห็นไหมครับอ่านี่คือความต่างข้อที่สามนะข้อที่สี่คือสีของเหรียญครับสีของเหรียญห้าบาทเนี่ยจะดูเงินเงินนะครับแต่สีของเหรียญสิบบาทเนี่ยจะเป็นสีเงินและสีทองนะครับจุดที่ห้านะครับดูขอบเหรียญเลยครับ ขอบเหรียญห้าบาทเนี่ย จะเป็นเฟืองทั้งเหรียญนะครับในขณะที่ขอบเหรียญสิบบาทจะเป็นเฟืองสลับเรียบนะครับนี่ห้าจุดแล้วนะครับ จุดที่หกนะครับวัดข้างหลังครับ ห้าบาทเนี่ยจะเป็นวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามส่วนสิบบาทเนี่ยจะเป็นวัดอรุณนะครับอันนี้ก็ต่างกันแล้วนะจุดที่เจ็ดนะครับเหรียญห้าบาทจะไม่มีอักษรเบลตรงนี้ครับ อ่าต่างกันเจ็ดจุดแล้วนะเพื่อนๆคือผมประกาศแทบจะทุกคลิปเลยนะครับเรื่องเหรียญห้าบาทปีสี่หกเนี่ยประกาศบ่อยมากนะครับว่าเป็นเหรียญที่ปัจจุบันยังพบเจอได้ตามท้องตลาดทั่วไปและมีการนำมาขายกันมากๆนะครับแต่ก็มีคนนำเหรียญสิบบาทปีสี่หกมาขายเยอะมากๆนะครับคือถ้าส่งรูปมาขายเฉยๆเนี่ยผมไม่อะไรหรอกผมเฉยๆอยู่แล้วนะครับคนส่งมาผิดทุกวันนะครับแต่เหรียญนี้เนี่ยส่งผิดมาเยอะมากๆนะครับโห แล้วบางคนมาเกรียนใส่ด้วยนะครับคือ แต่ส่วนใหญ่คนที่มาเกรียนเนี่ยจะเป็นน้องๆหนูๆนะครับผมบอกตรงนี้ว่าห้าบาทกับสิบบาทมันต่างกันเหรียญที่ผมรับซื้อคือห้าบาทปีสี่หกนะครับส่วนสิบบาทปีสี่หกบล็อกพระเศียรกลับผมไม่ได้รับซื้อนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่หาง่ายและราคาไม่แพงด้วยนะครับราคาเท่าหน้าเหรียญเลยนะครับสิบบาทเท่าหน้าเหรียญเป๊ะๆเลยส่วนห้าบาทปีสี่หกเนี่ยเหรียญนี้ผมรับซื้อนะครับนี่ ชี้ให้ดูอีกครั้งรับซื้อห้าบาทปีสี่หกนะครับส่วนสิบบาทปีสี่หกพระเศียรกลับปัจจุบันไม่ได้มีการรับซื้อนะครับฉะนั้นศึกษาข้อมูลก่อน ดีๆนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยมาเม้นกินเกรียนเห็นมาเยอะแล้วนะครับ ศึกษาดูดีๆนิดนึงนะครับ โอเค อันนี้ก็คือความต่างของเหรียญแพงกับเหรียญที่ราคาเท่าหน้าเหรียญนะครับ โอเค ส่วนอีกเหรียญหนึ่งครับ คนถามมันเข้ามาทุกวันเลยนะครับ เหรียญบาทครุฑปีหนึ่งเจ็ดถามทุกวันครับ มีคนถามทุกวันก็ตอบทุกวันครับ เหรียญนี้นะครับ ผมบอกเลยนะครับว่า ทางร้านรับซื้อแต่แบบพระเศียรตรงนะครับ ส่วนแบบพระเศียรกลับทางร้านมีขายในราคาที่ถูกมากๆครับ ทางร้านขายราคาเพียงหลักสิบเท่านั้นนะครับ กี่เหรียญก็ขายนะครับ เหรียญนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีการพบเจอค่อนข้างเยอะนะครับ ในกลุ่มนักสะสมเนี่ยเล่นกันทีเยอะมากๆนะครับ ถ้าเป็นพระเศียรกลับทางร้านมีขายนะครับ สภาพผ่านใช้ราคาหลักสิบใช้คำว่าหลักสิบไม่ใช่สิบบาทนะ เพราะว่ามีบางคนเข้าใจผิดนะครับ หลักสิบกับสิบบาทไม่เหมือนกันนะ หลักสิบก็คือสิบถึงเก้าสิบเก้านะครับ ขึ้นอยู่กับเวลาของตลาดนะครับ ส่วนสิบบาทก็คือสิบบาทนะครับ ทางร้านขายหลักสิบนะครับ ดังนั้นใครสนใจจะบูชาก็ติดต่อมาได้นะครับ สภาพผ่านใช้ราคาหลักสิบนะครับ โอเค ก็อันนี้เป็นความเข้าใจนะ แต่ถ้าเป็นพระเศียรตรงเนี่ยรับซื้อหลักพันนะครับ แต่ถ้าเป็นพระเศียรกลับทางร้านไม่ได้รับซื้อนะครับ เพราะว่ามีเยอะมาก และเหรียญนี้เนี่ยก็ ไม่ได้หายากด้วย ถ้าเป็นบล็อกพระเศียรกลับนะครับ แต่ศักดิ์สิทธิ์แน่นอนนะครับ ใครบูชาเนี่ยก็ช่วยป้องกันภูตผีปีศาจป้องกันคุณไสยเรียกโชคเรียกลาภนะครับนำความเจริญในหน้าที่การงานมานั่นเองนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ สวัสดีครับ